สัตว์ทั้งหลายย่อมไปสู่สุคติ สัตว์ทั้งหลาย ที่สัตว์ เท้าสัตว์เลื้อยคลานแม้แต่สัตว์ใหญ่นั้น เป็นสัตว์มนุษย์ ที่ ยังต้องอยู่ ใน
โอ้โหสบายดีและสวัสดีบัดสุขุทุกคนเด้อ บาลงบัดสุขุทุกคนเถอะ
แม้แต่มันบรรลุ
ไปใช้ นี่อยากได้แบบนี้ <laughs> หาแบบนี้แหละมันบ่มี
ยังไม่แม้แต่ยังไม่ ยังไม่ ทางออกไป แม้จะมี แต่
ไปไป
คือของพระธรรมประสงค์ เวทนียวัตถุ ที่เราได้มานมัสการ ตามเดินหน้า
ยกยก
ป่า
เออ <laughs> เต้นเต้น
เกิดขึ้นในใจของเรา ทำให้กายวาใจของเรา ดำเนินไปในทางอริยะ คือยกขึ้นสู่ อริยบุคคล คืออริยบุคคลก็คือคิดดีพูดดีทำดีไม่ทำบาปทางกายทางวาจาใจ แล้วก็
เป็นกลางเต็นท์นอนเนาะพ่อแม่
สามารถที่จะบรรลุคุณธรรมได้โดยเฉพาะในด้านจิตใจ ฉะนั้นพระธรรมเทศนาในวันนี้ ก็เน้นในเรื่อง
<laughs> เจนนี่ครับรถชนเอาอะไรหนาเกือบจิ้ม
อาจารย์บุญของวัดพระธาตุพนมที่เรามานมัสการและลึกถึง
ดีแต่เรามีเข็มขัด <laughs> โอ้ยอยากกลัวได้เจนเลย
แล้วก็ได้มาฟังอานิสงส์
จริงจ้าสอน
เรื่องนี้เป็นอย่างไรแล้วก็ทำสามารถทำจิตของเราให้เลื่อมใส แม้แต่ยังไม่จากโลกนี้ไป แต่ว่าในชีวิตของเราในชีวิตประจำวัน
จริงจ้าสวรรค์
ทำให้กายวาจาใจของเรา ได้สูงขึ้น ไม่พยายาม ละความโลภความโกรธความหลง
นางวิวอยากเข่าได้นี่
ละราคะโทสะโมหะ
โอ้ ชิงช้าสวรรค์
เราก็พยายามทำ
ของอยู่ของกิน เอามามือสุดท้ายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
พระธาตุพนมที่เราได้มา ธรรมเทศนาในวันนี้ ก็พอสรุปได้ว่า
เอเมื่อวานบ่ได้มาเนาะ
นั้นอยู่สองอย่าง
สไลเดอร์ มาเล่นอยู่ ธาตุพนม
ถวายอาหารภัตตาหารเช้าเพล
อาตนมีคอกค่ะนางเจน
หรือบำรุงในด้านจิตใจ
มีบ่ อันนี้ได้อยู่จักตัวนี้
พระธรรมมหาวิทยาลัยว่าเหนือกว่า
อันบ่มีคอกนะยันมันดำตกเลย
การที่เรา
นี่นี่มาตัวนี้ก็ได้นี่
ห้องน้ำอยู่นี่
เออ <laughs> เบิ่งเบิ่งตัวไหนก็เพราะนั่นดิ โอ้ยโอ้ยลูกก่อยครับแล้วผู้ เออเด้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 อ
โอ้ยนั่งได้
เออเออเออ นั่งนั่งนั่ง ครับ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 
ทำหน้างง
มันเป็นไง เอาขี่บาทเดียว โอ้ <laughs> โมโหเลย โมโหเลย โอ้โมโห เจนนี่โมโห โอ้ยมันหลายมือแล้ว <laughs> บอกอีตนของของเขา
นี่ที่นั่นแหละ
เธอขี่ฉันเอากระจอก เขาหาขี่ปะ ชื่อให้แน่สิขี่นี่ <laughs> ชื่อนกกระจอกให้แน่สิขี่นี่ <laughs> ชื่อชื่อหงให้แน่สิขี่นี่ <laughs> ชื่อหงให้แน่ ชื่อหงให้แน่อยากขี่หง <laughs> อยากขี่แม่
เดี๋ยวได้คะแนนจังได้บ่นี่เหรอ
<laughs> อยากขี่แม่อยากขี่อยากขี่ช้าง
พวงขนาดนะข้างนี้
เออ พ่อแม่พี่น้องพูดนะ ได้ อ้าว ไฟไฟมันปักปักมันอยากรวมปักมันอยากรวม <laughs> มันให้เจนนะ ก็พูกูมุมกูมุมมุมอยู่ ผู้ใดถ่ายติ๊กต็อกได้นะถ่ายเนี่ย <laughs> ของฉันไม่มีเน็ต
เดี๋ยวอะไรเลย
<laughs> บ่ได้แล้วบ่ได้เหตุเลยเวียนหัวไม่ไหว เวียนหัวเลย โอ้ย มันบ้ามันบ้ามันบ้า มาหอดนี่แล้วมันอย่างนั้นเนาะ
โค้งนี่ เดี๋ยวได้เงินที่อยู่ตอนนั้นนะ
<laughs> ของแนวผู้ใหญ่เนาะ ผู้ใหญ่ยังว่ามันนักเด้ ขี่ตัวนี้คือสิคักอยู่ขี่ตัวนี้ ถ้าก่อยขี่เขาคือจะว่าบ่เบิ่งเจ้าของมาเลยเนาะ ว้าว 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 โอ้ยจังเด็กว่ามึงกะเจนนี่ โอ้ติ๊กตอกกะเอาตาสวดตาดูนให้ ถ่ายดิ อ้าปากกว้างแด้ โอ้ย <laughs> เออเออบาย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  สั่งเด้ถ้าบายบายเพิ่นอยากลงนะฮะ ตรงไหนไว้มันอยากลงนะไว้ ทางแน่ไม่อยากลงนะ เออเจนนี่ไม่อยากลง โอ้ บ่ยอมลงอีก อืม โอ้ขี่ต่อวะ บ่ยอมลงดิ บ่ยอมลงเจนนี่เหรอ ฮะ จีคักกันเชยวิวเอาตัวนี่นะตัวเป็นจโลกดินะลูกคักแท้ เอาเอา เออเอาจโลกก็นั่นแหละลูกเอาเอาจโลกก็นั่นแหละยกขึ้นดิ เอาจโลก <laughs> เอาจโลกก็นั่นแหละ
อย่าให้ของเพิ่นลูกอ่ะอย่า เพิ่น
ไม่จี้จี้ยังตกลง พออยากขี่ช้าง ใส่คักบ่คักบ่ เออ วันนี้มางานธาตุพนมพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ โอ้ มีนางวิวขี่ผู้เดียว เออ เอ้ยขี่ผู้เดียวอ่ะดิ ขี่ยังน่ะแมวหรือหมาน่ะนะ เอามันคือไว้แท้ อ๋อแล้วก็กอย <laughs> <laughs> โอ้คักคนเฉย <laughs> โอ้ยดีไงล่ะ บายบายพอ อันนั้นมียังเฉยนะ
รถไฟบ่
ว่า
รถนอนได้ก็นอนได้
แม่ลูกเจ้าน่ะบ่ยอมลงนะ
สัญญา
บ่ยอมลงนะ ขี่ได้บัดมือได้แบบนั้นนะ พูน
เอาขี่บุญที่ชาแต่มันนับ
แล้วเป็นที่เรียบร้อยมัน มาลงมาผู้นี้ก็ได้ เฮ้ยเฮ้ยตกแมววะนี่หรือยังนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ว่อนได้กระต่ายกัดมือเลย
ยาตรงไหนไม่ไหม
กระต่ายกระต่าย
วันไหนวะ
ระวังมือมันเด้อลูก
เออก็เขาอยากขี่แค่นี้
ป้อนโตนบ่เฮียนะ
ก่อนนั้นน่ะก่อนเห็นมัน
โอ้ย มันอิ่มแล้ววิว มันบ่อยากแล้ว มันบ่อยากแล้วมันอิ่มเลยดิ
เลี้ยว เลี้ยวขนาวแล้ว
อะนะ
เอานี่นะก่อนมาแล้วลูกก่อนแล้ว
โอ้ คนก็ยังหลายอยู่เนาะ ขอฟรีจิ้มฟรี จิ้มฟรี เออ ไปไป ไปหาเลาะเบิ่งก่อน เลาะฟังนั่นเป็นยัง เลาะฟัง เจ้าหูบ่ เจาะได้เบิดนี่นะ เฮ็ดเจาะเจาะฮอด เจาะสะดือเจาะ เจาะหู เออ เดี๋ยว เจนนี่เพื่อนเพื่อน เพื่อนโต <laughs> เพื่อนเพื่อนโตเพื่อนโต เจอเพื่อน เจน
หน้าเหมือนกันเลย
<laughs> โอ้ยเพื่อนเหนื่อยกันไรเดี๋ยวแก้วเอ้ย เพื่อนเจนนี่ ไปไป ไปไป ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆขึ้นรถขายโอ่ง ไปบ่ไปบ่มีจุดหมาย เราไปเรื่อยๆไปเลยเนาะ มาเที่ยวงานทันที โอ้นี่นวดนี่ นวดได้เฮ้ย ตอกปอกปอกปอก ไปใจมีแห้งเนาะ ไปไปไปฮะ อืม อ๋อเพิ่นเฮ็ดแบบว่านั้นอ้อมไปอ้อมโซนไปโซนมันบ่ โอ้โอ้รถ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 
ปลาปิ้งปลา
เฮ็ดใส่ขนม เพิ่นขัวใส่ขนม ปิ้งปลาไปแต่แซ่บแท้ ได้ดอก ไปไปเฮาไปก่อนเฮา โอ้หมอหมองเพิ่นนั่งกิน ปลาเผา ไป เป็นครั้งที่สองที่สาวทองมาเที่ยวงานพระธาตุพนม ใช่ ใช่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  หืม อุ้ยโทษโทษค่ะ <laughs> โทษจ้า โอ้ น้ำหอมมึงเนี่ยไป เอาเตา ย่างเด้ เตาย่างค่ะเด้ หาเกิบไทยไหม
อันไหม
บ่ ฉันบ่ได้มักแบบนี้ ฉันจะหากางเกงลิกกิ้ง ผู้เด้น่ะย่างมาหลังอยู่
หมายเลขแรกได้หมายเลขที่ สองกับหนึ่งนะ
คนขี้ดื้อดิ คนขี้ดื้อนี่นี่ ควักไปว่า เจน เจ๊เจ๊ ไปเด้อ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 
อ่ะขอดูด้านนี้ก่อนนะ เบอร์สองเบอร์เก้าเบอร์สิบหกเบอร์ยี่สิบสามอันนี้แนวนอนนะครับฝั่งนู้นด้านไหนจ๊ะ
เจ็บตีนใส่เกิบไทย
ดีไหม
อยากได้เกิบไทยกันยังไม่สนใจ
เดี๋ยวขอดูหน่อย
ฉันเจ็บ
เบอร์เก้าเบอร์สิบหกเบอร์ยี่สิบสามเบอร์สองอันนี้ก็ถูกนะครับ
ไปไปไป
คุณพี่ครับตีชนกันแบ่งกันก่อนนะ
โอ้กินปลาหมึก
ขออนุญาตแบ่งให้ก่อนขออนุญาตแบ่งให้ก่อนคนละหนึ่งตัว
ไปลูกไปยัง
นะดีไปด้วยนะครับ
ใช่นะคือวันแหละ
อ่ะรอบใหม่แก้มือให้ใหม่นะจ๊ะ
ฮะ
คุณพี่ที่ยังไม่ได้
อ้าว จ้าเอ๋
แต่ขโมยทุเรียนใช่ไหม
หายแท้
พี่จ๋า อ๋อเรื่องของรางวัลใครว่างมาเอาของรางวัลหน่อยพนักงาน
ไอ้ตัวนี้
ไอ้ที่ยืนอยู่เฉยๆอ่ะ ลองมองดูดิมีคนว่างไหมพนักงานผม
A baby, a baby, a baby, baby น้อย
น่าจะต้องมี
ไปวะ
เออบูดเบียร์ได้เนาะ
ไปกอดกระตุ้นใหญ่วะอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
มีพ่อไปในเขาเยอะ
โอ้ย มาเด้อพานไปเบิ่งกระตุ้นใหญ่ก่อนเด้อ เจ้าจะแล่นหนีเด้อ เจ้าจะแล่นหนีเด้อ จะแล่นหนีเด้อ เจ้าจะแล่นหนีเด้อ ไป เจ้าจะแล่นหนีเด้อ เอาย่านยัง
ไป
ไป ไปนะแม่
จะพาไปแม่
เอาพาไปเห็นยัง
ไม่เจ๊
ไปโบไป ย่านหลักกะย่าไปย่านหลักกะ <laughs> ย่านกระตุนใหญ่ เอ้ยพวกไง อืมโอ้ โอ้ผัดหมี่ โอ้นี่ จืดจืดจืดเป็นไงของกินของกิน โอ้
แต่ของกิน
มีแต่ของกินเยอะเยอะ มีแต่ของกินเยอะเยอะอันนี้ผัดหอย ยำปู ยำมะม่วง ที่เกิบ อ่าเราพ่อแม่พี่น้อง มาพระธาตุ นี่มองนี่งามเนาะ มองอันนี้ทางเขาเนาะเออแม่นที่เอาเข่าปีกายนี่นะนี่ งามสวยงาม ว้าว <laughs> ไหวไหว นี่ นี่ใช่มองนี่งาม ยัง มองนี่งาม เออถ่ายธรรมชาติงาม เอออยู่นี่แจ้งค่ะ อยู่นี่แจ้งคักๆอยู่นี่แจ้งคักๆถ่ายรูปนะ อันนี้ทั้งหน้าเนาะ <laughs> นะคะโอเคชนะป้าลุงเลยคลิปนี้เขาก็จะขอโตวไปแล้ววันนี้เนาะคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวทองคือเก่าเด้อเนาะ ไปแล้วสบายดีและสวัสดีวัตถุทุกคนเด้อ